สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้สาวก็จะพาเข้าครัวทำอาหารทานง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ วันนี้สาวมีสปาเกตตี้เหลืออยู่นะคะ มีหอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆสวยๆด้วยค่ะ แล้วก็มีปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกก็เป็นอะไรที่สาวชอบ อันนี้เป็น baby octopus นะคะ แล้วก็มีกุ้งค่ะ วันนี้ก็จะทำซีฟู้ดผัดกับสปาเกตตี้นะคะ ก็จะใส่กับซอสผัดกะเพราสำเร็จรูปที่ทำเองค่ะ ก็มีคลิปนะคะทำสาวทำซอสกะเพราสำเร็จรูปแช่ตู้เย็นไว้ก็ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ซอสก็ยังสีสวยแล้วก็หอมมากเลยค่ะ สาวก็จะเอามาทำเป็นเมนูสปาเกตตี้ผัดกะเพราซีฟู้ดนะคะ เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ไปลงมือทำด้วยกันเลยค่ะ ก็ตั้งกระทะแล้วก็ใส่ซอสผัดกะเพราลงไปเลยค่ะ สาวจะอุ่นซอสผัดกะเพราให้เขาร้อนแล้วก็ให้เขาเดือดก่อนนะคะ วันนี้เราจะมาทำผัดกะเพราซีฟู้ดใส่สปาเกตตี้ค่ะ วันนี้จะใส่ซอสผัดกะเพราสำเร็จรูปเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าจะทำค่อนข้างเยอะค่ะ รสชาติจะได้เข้มข้นด้วยค่ะ สาวก็จะใส่กุ้งลงไปค่ะ พอซอสผัดกะเพราเดือดแล้วนะคะ ก็ผัดแค่พอคลุกเคล้ากันกับน้ำซอสนะคะ ไม่ผัดนานนะคะ แล้วก็จะใส่ปลาหมึกลงไปค่ะ ปลาหมึกก็ไม่ต้องผัดนานเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาจะหดแล้วก็จะเหี่ยวแล้วก็เหนียวนะคะ สาวก็จะเอาซีฟู้ดลงไปคลุกกับซอสผัดกะเพราก่อนเลยค่ะ ก็จะผัดเขาแค่พอสุกนะคะ แล้วก็จะใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปคลุกเคล้าด้วยกันแล้วก็ผัดด้วยกันอีกทีค่ะ อันนี้ก็เป็นสปาเกตตี้ที่เหลือจากการทำเมนูอื่นนะคะ ก็เอามาดัดแปลงทำเป็นผัดกับซอสผัดกะเพราได้นะคะ ใครชอบทานหมู ใครชอบทานเนื้อหรือชอบทานปลาก็ใส่ลงไปได้ตามชอบนะคะ ใครมีผักอะไรก็ใส่ลงไปได้ตามชอบค่ะ เมนูวันนี้สาวผัดกับซอสผัดกะเพราสำเร็จรูปที่ทำเองนะคะ สาวก็ไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนะคะ สีสันก็น่าทานแล้วก็กลิ่นก็หอมมากเลยค่ะ ก็มีทั้งหอยแมลงภู่ปลาหมึกแล้วก็กุ้งนะคะ ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ให้เขาเดือดแล้วก็ให้น้ำซอสซึมเข้ากับสปาเกตตี้ค่ะ อันนี้เป็นเตาไฟฟ้านะคะ สาวก็เร่งไฟได้แค่นี้นะคะ ก็ผัดพอสุกนะคะ ก็ออกมาประมาณนี้ค่ะ หน้าตากลิ่นแล้วก็รสชาติปากถูกใจแล้วนะคะ ก็เป็นการทำง่ายๆ สะดวกมากเลยนะคะ ไม่ต้องปรุงเพิ่ม ใครทำก็อร่อยค่ะ ถ้าใครชอบใส่ผักเพิ่มก็ใส่ผักตามชอบนะคะ วันนี้สาวจะทานแค่นี้นะคะ ก็แค่เส้นสปาเกตตี้กับซีฟู้ดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาน่าทานมากเลยนะคะ อยากจะบอกคุณผู้ชมมากเลยค่ะว่ากลิ่นยังหอมเหมือนเดิมเลยนะคะ หอมใบกะเพราหอมพริกหอมกระเทียม ซอสก็รสชาติเข้มข้นเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็เก็บมาได้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ สาวก็ใช้ทำเมนูทำอาหารต่างๆมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็มาทำเป็นคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมด้วยกันค่ะ การทำซอสผัดกะเพราสำเร็จรูปไว้ใช้เองก็เป็นการถนอมอาหารนะคะ แล้วก็ได้รสชาติถูกปากถูกใจด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ